ไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรีกันนะคะที่พากันแห่ไปไสกุ้งฝอยที่เขื่อนลำแชะในยามค่ำคืนคืนหนึ่งได้นับสิบกิโลกรัมเลยค่ะ ชาวบ้านจากหลายพื้นที่ต่างก็พากันนำอุปกรณ์ซึ่งประดิษฐ์ด้วยผ้าตาข่ายทีกว้างประมาณ สองคูณสอง เมตรครึ่งนะคะนำมาผูกติดกับลำไม้ไผ่ยาวประมาณ สาม เมตรไขว้กันเป็นรูปตัว X ส่วนด้านล่างตะข่ายติดโซ่ขนาดเล็กเพื่อถ่วงน้ำหนัก ปลายลำไม้ไผ่ด้านล่างใช้ล้อมาติดหรือใช้พลาสติกที่มีลักษณะคล้ายกับรองเท้าติดเอาไว้เพื่อที่จะนำไปใส่จับกุ้งฝอยริมอ่างเก็บน้ำลำแชะบริเวณหาดบ้านมะค่าตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรี เพื่อที่จะนำกุ้งฝอยเหล่านี้กลับไปทำอาหารเลี้ยงครอบครัวและจำหน่ายเป็นรายได้เสริม โดยชาวบ้านจะใช้อุปกรณ์ดังกล่าวนั้นเดินไปตามริมฝั่งน้ำเพื่อที่จะจับเอากุ้งฝอยที่กำลังหากินอยู่ริมฝั่งเข้าไปติดในตะข่าย จากนั้นเมื่อได้กุ้งมาแล้วก็จะนำไปใส่ในกะละมังเพื่อแยกเอาเศษวัสดุหรือวัชพืชต่างๆที่ติดออกมา ก่อนที่จะนำกุ้งไปทำความสะอาดแล้วก็นำไปทำอาหาร ในแต่ละวันชาวบ้านแต่ละคนจับกุ้งฝอยได้เป็นจำนวนมากถ้าหากมีเวลาหามากหน่อยก็จะได้เป็นสิบ สิบกิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ และในช่วงระหว่างที่รอหนุ่มๆเข้าใส่กุ้งกันชาวบ้านฝ่ายหญิงนะคะก็จะนำเอากุ้งที่หามาได้ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็มาทำเมนูกุ้งเต้นกินกันสดๆตามวิถีชีวิตของชาวบ้านเพราะเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายและเป็นที่ชื่นชอบอย่างมากค่ะ ทางด้านนายศักดิ์นิพนธ์ทาไทยสงฆ์อายุ สี่สิบสาม ปีมาจากตำบลเฉลียงอำเภอคอนบุรีก็ได้พาครอบครัวกับเพื่อนฝูงมาหาจับกุ้งฝอยที่อ่างเก็บน้ำลำแชะซึ่งเล่าให้ฟังว่าช่วงนี้น้ำแดงเริ่มไหลลงสู่เขื่อนแต่น้ำยังลดระดับลงเรื่อยๆเนื่องจากว่าเขื่อนก็มีความจำเป็นจะต้องส่งน้ำเพื่อให้ชาวบ้านใช้ในด้านการเกษตร และช่วงนี้เป็นช่วงที่กุ้งฝอยออกมาหากินริมอ่างเก็บน้ำเป็นจำนวนมากเนื่องจากว่ามีต้นหญ้าขึ้นใหม่ตามริมน้ำที่เป็นแหล่งอาหารแล้วก็หลบอาศัยของปลาต่างๆ กุ้งเหล่านี้มักจะออกมาหากินในยามค่ำคืนชาวบ้านก็จะใช้อุปกรณ์ใส่กุ้งที่ประดิษฐ์ขึ้นกันเองตามภูมิปัญญาของชาวบ้านเดินสายดันไปตามริมฝั่งรอบละประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วแต่กำลังของแต่ละคน จากนั้นก็นำขึ้นมาบนฝั่งเทกุ้งใส่กะละมังแล้วก็เลือกเอาวัสดุต่างๆที่ติดมาออกไปก็จะได้กุ้งฝอยล้วนๆรอบละหลายกิโลกรัม ในแต่ละรอบกุ้งก็อาจจะหนีไปได้ไม่ไวมากนะคะกุ้งก็จะมีติดมาด้วยมีปลาน้อยมาด้วย แต่ละวันค่ะชาวบ้านจะได้กุ้งฝอยกันไปวันละเกือบสิบกิโลกรัมส่วนใหญ่ก็จะนำไปทำอาหารกินกันเองแล้วก็จะทำกุ้งจ่อมเก็บเอาไว้กินถ้าเอาไปขายก็จะขายเป็นกุ้งฝอยสดราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าทำเป็นกุ้งจ่อมแล้วก็จะขายอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทซึ่งก็สามารถสร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้านได้เป็นอย่างดีค่ะ